ความอยาก ตัณหา คือต้นเหตุแห่งการทะเลาะวิวาท เพราะอาศัยตัณหา ความอยาก จึงมีการแสวงหา ปริเยสนา เพราะอาศัยการแสวงหา จึงมีการได้ ลาโภ เพราะอาศัยการได้ จึงมีความปลงใจรัก วินิชโย เพราะอาศัยความปลงใจรัก จึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ ฉันทราโค เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจ จึงมีความสยบมัวเมา อัชโชสานัง เพราะอาศัยความสยบมัวเมา จึงมีความจับอกจับใจ ปริคคโห เพราะอาศัยความจับอกจับใจ จึงมีความตระหนี่ มัจฉริยัง เพราะอาศัยความตระหนี่ จึงมีการหวงกั้น อารักโข เพราะอาศัยการหวงกั้น จึงมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น อารักขาธิกรณัง กล่าวคือ การใช้อาวุธไม่มีคม การใช้อาวุธมีคม การทะเลาะ การแก่งแย่ง การวิวาท การกล่าวคำหยาบว่า มึง มึง การพูดคำส่อเสียด และการพูดเท็จทั้งหลาย ธรรมอันเป็นบาปอกุศลเป็นอเนก ย่อมเกิดขึ้นพร้อมด้วยอาการอย่างนี้